ระบบคัดเมล็ดพันธุ์ยกเบรกเกอร์ขึ้น ปรับไปที่ระบบสีข้าว ปิดลิ้นที่คอค่ะ จากนั้นยกลิ้นที่กระบะด้านบนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และข้าวก็จะไหลลงไปที่คัดเมล็ดพันธุ์ ถ้าคัดเมล็ดพันธุ์จะต้องดันลิ้นที่กระบะด้านหลังชิดไปด้านใน และดึงลิ้นจากภาพออกมาตามวิดีโอ ถ้าข้าวเต็มเมล็ด ข้าวพันธุ์ดีจะมาด้านหลัง ข้าวลีบข้าวไม่เต็มเม็ด จะมาด้านข้าง เมื่อต้องการสีข้าว ปรับคันโยกไปด้านสีข้าว และมาเปิดลิ้นที่คอ เปิดลิ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยจากนั้นมาเปิดลิ้นที่กระบะด้านบนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปิดลิ้นกระบะด้านบนมากเกินไป จะทำให้ข้าวไหลไปทางด้านข้างได้ และมาเปิดลิ้นที่กระบะด้านหลัง เมื่อต้องการบดโม่ปรับคันโยกไปที่ระบบบดโม่ค่ะปล่อยวัตถุดิบลงตามที่เราต้องการบด